อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับโบ้ช่วงล่างเช่นเคยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวพามาดู นะครับ พามาดู จานไฟบินนะครับอันนี้เป็นชุดเกียร์ชุดจานไฟบินหลังของNPR 120นะครับ120นะครับ มาดูมีอะไรบ้าง วันนี้มีเปลี่ยนหวีคลัตช์นะครับ เปลี่ยนหวีคลัตช์นะฮะ หวีคลัตช์นี่น่าจะ2-3 ปีแล้วนะครับ มันล้านะครับ มันล้า ไม่แนะนำให้เอาไปใส่หน้านะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใส่หน้านะฮะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ แนะนำให้เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนั้นของใหม่นะครับ ของใหม่เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็แผ่นคลัตช์นี่ก็ร่องรอยการไหม้นะครับ การลื่น นะครับ มันลื่นนะ ก็ตามอายุนะครับ ตามอายุการใช้งานมัน แต่ทีนี้พอดีว่าหวีมันล้าไปก่อนนะครับ หวีมันล้า นะครับ แล้วทีนี้สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ สังเกตดู มันจะมีพวกขี้แผ่นคลัตช์ขี้อะไรเนี่ยเข้าไปอุดนะครับ เข้าไป เขาเรียกอะไรนะ เข้าไปคาอยู่นะครับ มันทำให้หวีตัวเนี้ยมันไม่คืนตัวขึ้นมา มันทำให้อยู่ท่าไหนท่านั้นเลย ก็คือมันไม่หนีบแผ่นคลัตช์แล้วนะครับ มันไม่หนีบแผ่นคลัตช์ เนี่ยปกติตัวนี้มันจะมาสนิทกับตัวนี้เลยนะครับ เกือบติดตัวนี้เลยแหละแล้วสังเกตดูที่มันเห็นไหมมันมีขี้ดินบ้างขี้แผ่นคลัตช์นะครับเนี่ยเราทำให้คลัตช์ลื่นนะครับ ทีนี้ เราก็เอาออกไม่ได้ด้วยนะครับ ผมเคยกดลงแล้วเป่า มันก็ไม่เกลี้ยงนะครับ บางอันก็ขึ้น บางอันก็ไม่ขึ้น แล้วก็เข้าเกียร์ไม่ได้ทำให้คลัตช์ลื่นด้วยนะ แผ่นคลัตช์นี่ก็ยังหนาๆเลยนะครับหนาๆเลยสังเกตดูยังหนาๆอยู่นะ ยังหนาๆอยู่ แต่ว่ามันเป็นกับหวี ทีนี้เรามาดู จานไฟวินตัวนี้นะครับ จานไฟวินตัวนี้ก็ผมให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนเลยเห็นไหมมันมีรอยการไหม้เกิดขึ้น มันร้าวนะครับ มันร้าว เวลามันร้อนเหล็กมันจะขยายนะครับเหล็กมันจะขยาย มันก็ทำให้เหล็กตัวนี้ร้าวได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวโอเค อันนี้ให้ดูตัวใหม่นะ จ้ะแป๊บหนึ่งรอสักครู่ อ่ะตัวใหม่เลยนะครับ นี่ของใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องนะ ก็เดี๋ยวต้อง ตีสลักใส่ตีสลักตัวนี้ใส่นะครับ ของเก่าไม่มีสลักนะครับ ถ้าเราไม่ใส่สลักเนี่ยมัน มีผลหรือเปล่าไม่รู้แต่มีผลกับการใส่ยากหน่อยนะครับ จะเล็งรูยากแต่ ถ้ามี ก็มันผมก็ไม่แน่ใจ มันจะเกี่ยวกับน้ำหนักหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้แต่ตัวนี้ตัวใหม่มันจะมีถ่วงมาอยู่ เขาเจาะถ่วงไว้นะครับ เจาะถ่วงไว้ โอเคเฟืองก็เฟืองใหม่ไม่ได้แกะเอาจากของเก่านะครับผมอันนี้ของใหม่เลยนะครับ ของใหม่เลย นี่ ไม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าจะให้เทียบก็ของเก่าที่เขาซื้อมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาซื้อมา เท่าไหร่ 8,000 นะครับ ตัวนี้เขาซื้อมา 8,000 ก็ใช้ได้3 ปี ตัวนี้ไม่ถึงครับ ตัวนี้ 3,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 3,000 กว่าบาท นะ ก็มันมีแล้วแต่ราคาแล้วมันไม่เกี่ยวกับมันเกี่ยวกับยี่ห้อ บางยี่ห้อก็แพงบางยี่ห้อก็ถูกนะครับ ที่ผมพูดนี่หมายถึงว่ากลางๆ มันก็จะมีราคา 4,500 5,000 ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ก็อันนี้ผมไม่ให้ใส่หน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันร้าวสังเกตดูเห็นไหมนี่มาดูดีๆ เห็นไหมจานกดเรามันร้าวเห็นไหมสังเกตดูมันมีรอยร้าวนี่ครับ นี่ครับรอยร้าวร้าวถึงนี่เลยนะ มันมีสิทธิ์แตกได้นะครับ มันมีสิทธิ์แตกได้เนี่ยร้าวนี่1 จุด 2 จุด 3 จุดเนี่ย3 จุด นี่ก็จุดที่4นะครับ จุดที่4มีรอยร้าวอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นชัดเลยนี่ เห็นชัดมากนะครับ เนี่ยสาเหตุที่ผมต้องให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ส่วนหวี นี่ก็เป็นของ120นะครับหวี120หวี115กับ120ไม่เหมือนกันนะครับ จานไฟวินก็ไม่เหมือนนะครับ115เนี่ย น่าจะหวีจมนะครับ ไม่ใช่หวีจมเขาเรียก หน้าตัวนี้จะจมลงไปในซุ้มนะครับ หน้าตัวนี้ หน้ากดมันเนี่ยมันจะจมเข้าไปในซุ้มนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน ก็สังเกตดีๆเวลาซื้ออะไรนะครับ บางทีบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะใช้กับ115อาจจะใช้กับ120ก็ได้นะครับ ผมให้แต่มันเข้าชุดกันได้แค่นั้นฮะให้แต่มันเข้าชุดกันได้ให้เป็นชุดมันนะครับ ก็เคยมีไปซื้อมาผิดอยู่ มันก็หลงกัน มันก็มี115 120บางคันก็เอา115มันมี115แต่เอาของ120มาใส่ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ใช้ได้ เพราะว่ารูน็อตดูอะไรมัน น่าจะเท่ากันถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันเข้ามันใส่ด้วยกันได้มันใส่ด้วยกัน คือมันดูยากมาก มันดูยากมากนะให้สังเกตดู อันนี้มันโผล่มาหน้ากดมันโผล่ถ้า115จะจมเข้าไป นะครับ 115จมเข้าไปโอเค ทีนี้เรามาดูตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเป็นซีลตัว ซีลสลิปนะครับซีลสลิปตัวเก่านี่ของ NPR 120หรือว่าเป็น6 HE นะครับ มันจะเป็นซีลสลิปหมดเลยนะครับผมตัวนี้ผมก็เลยให้เปลี่ยนเป็นซีลธรรมดานะครับ เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วไม่หายนะครับ ต่อให้ดีขนาดไหนแพงขนาดไหนก็ไม่อยู่ คือ ข้อเหวี่ยงเรามันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ พอใช้นานๆไปข้อเหวี่ยงเรามันจะเลื่อนตอนที่เราเหยียบคลัตช์ตอนที่เราเหยียบคลัตช์นะ ตอนเราเหยียบคลัตช์ข้อเหวี่ยงเราจะเลื่อนหนีออกจากซีล หน้าซีลเริ่มไปประกบกับสลิป นะครับ ก็เลยเปลี่ยนวิธีมาเป็นเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะ ตัวไหน อยู่นู่นอยู่นู่นเนี่ยจะมาดู ซีลตัวนี้ เป็นซีลธรรมดานะครับซีลธรรมดา โอเค วงนอกเท่ากันวงในก็วงในเป็น104 มิลนะครับ เป็น104 มิลอันนี้เดี๋ยวบันทึกไว้ก่อนเพราะว่าเวลาไปซื้อ มันจะได้ไม่งงไปบอกเขาถูกว่าเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดดีๆถอดสลิปออกมาก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้แบบนี้มันแน่นอนกับการที่น้ำมันจะไม่รั่วนะครับถ้าเป็นซีลสลิปเนี่ย ถ้ามันหลวมขึ้นมาเครื่องมันหลวมขึ้นมามีสิทธิ์รั่วได้นะครับแล้วก็ถ้าใส่ไม่ดีก็มีสิทธิ์รั่วเหมือนกัน นะ ไปดูกันอีก ทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างอีก มีทีนี้ก็มีปั๊มคลัตช์นะครับ ปั๊มคลัตช์เอ้ยไม่ใช่ปั๊มคลัตช์ ปั๊มเบรกนะครับตัวนี้ผมเคยซ่อมไปแล้วยังไม่ถึง ครึ่งปีเลยยังไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำซ่อมไปนะครับพอดีกระบอกนี้มันติดเพลา ครับคันนี้ที่ผมยกเพลาเปลี่ยนเพลาให้นะครับยกเปลี่ยนเพลาให้ก็อันนี้ซ่อมใช้ก่อนนะครับแต่ทีนี้มันรั่วแล้วลูกค้าไม่อยากซ่อมแล้วก็เลยเปลี่ยนออกไปเลยนะครับเปลี่ยนกระบอกใหม่ นะเวลาสั่งเวลาซื้ออะไรก็อย่างกระบอกเบรกเนี่ยเวลาเราไปซื้ออะไรก็บอก กับทางร้านว่า มันจะมีซ้ายมีขวานะครับแล้วก็มีคำว่าบนกับล่างนะครับ ถ้าข้างซ้ายซ้ายหน้าซ้ายหน้าบนล่างนะฮะแล้วก็ ถ้าเป็นหลังก็อย่างซ้ายก็ซ้ายซ้ายหลังบนล่างอย่างนี้จำให้ดีนะครับ คำว่าบนล่างเนี่ยให้สังเกตตัวนี้เดี๋ยว ผมจะให้มาดูอะไรสังเกตตัวนี้นะครับ คำว่าบนคำว่าล่างนะใครยังไม่รู้นะเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง คำว่าบนคำว่าล่างให้สังเกตรูนี้ดีๆรูนี้คือ ตั้งเบรกข้างล่างนะครับตั้งเบรกข้างล่างถึงมันจะอยู่ข้างบนอันนี้กระบอกข้างล่างนะ อันนี้กระบอกมันอยู่สูงกว่าเห็นไหมมันจะตะแคงอย่างนี้สังเกตไหม แต่รูตั้งเบรกมันอยู่ด้านล่างให้นับเป็นตัวล่าง ซ้ายหลังล่างนะครับอันนี้ ซ้ายหลังบนเห็นไหมตัวตั้งบนตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็จนมานึกเอาเองว่านึกออกเองโดยแบบว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงซ้ายบนซ้ายล่างผมนึกว่า ไอ้กระบอกไหนอยู่ด้านบนจะเป็นบนนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นที่ตัวตั้งนะครับตัวตั้งไหนอยู่ด้านบนตอนนั้นจะเป็นกระบอกบนตัวไหนอยู่ด้านล่างด้านล่างก็เป็นกระบอกล่างนะครับ ก็เวลาสั่งอะไรซื้ออะไรก็บอกเขาอย่างนั้นนะครับ อันนี้ล้อหลังนะ ล้อหน้าก็มีเหมือนกันนะครับก็จะมีบนมีล่างนะครับผม ทีนี้เรามาดูภายในกันตรงนี้ อันนี้เปลี่ยนเพลาไปนะครับเปลี่ยนเพลาไปตัวนี้จะเป็น F นะครับ FBR นะครับเฟืองนี้ผมจำไม่ได้นะครับแต่พอใส่เข้าไปแล้ววิ่งดีขึ้นนะครับผม อันนี้วางเพลาเองผมเป็นคนวางให้นะครับผมก็ จัดการตอนประมาณ3 เดือนที่แล้วนะครับผมลงคลิปไว้อยู่ แล้วก็มีตัว อันนี้แต่ลงคลิปลงคลิป ได้ลง YouTube หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะส่วนตัวนี้ก็เป็นสโลนะครับสโลอินเตอร์นะครับติดตั้งไว้หลายปีแล้ว ใช้ดีเหมือนกันนะครับใช้ดีเหมือนกันสโลอินเตอร์นี่ใช้ดีนะครับเอาไว้ออกสวน เอาไว้ออกจากสวนนะครับ ออกจากสวน เวลาไปขนอ้อยนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูภายในตรงนี้กัน ว่ามันเป็นยังไงซีลสลิปอะไรยังไงทำไมมันถึงไม่อยู่ มา อ่ะนี่ ของเดิมจะเป็นซีลสลิปนะสังเกตดูนะครับซีลสลิปนี่สลิปบังอยู่ เนี่ยตรงนี้เป็นซีลสลิปนะครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังทำไมมันชอบรั่วนะครับ อันดับแรกก่อนที่มันรั่วเพราะหนึ่งใส่ไม่ตรงนะครับใส่ไม่ตรงแต่สังเกตดูแล้วมันโอเคแล้วนะ อย่างนี้ได้นะครับถือว่าโอเคแต่เวลา เราใส่เข้าไปอ่ะเครื่องยนต์มันทำงานก็จริงแต่เวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ย มันจะกดจานไฟวินเราเข้าไปอีกนะทำให้หน้าซีลไม่ประกบกันกับตัวนี้ นะครับ ประกบกันตัวนี้ ผมเชื่อว่ารถทุกคันมันต้องลูนเขาเรียกลูนไปลูนมาได้นะครับเลื่อนไปเลื่อนมานั่นแหละ ถ้ารถอยู่นานๆใช้ไปนานๆแล้วตัวนี้ชอบรั่วนะครับชอบรั่ว เพราะว่าข้อเหวี่ยงมันเล่นตัวได้แล้วนะครับ แต่มันไม่ได้หลวมมากนะมันหลวมนิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียวนะฮะ แล้วก็มีรุ่น120นี่ก็จะมีตรงนี้นะครับ120กับ27น่าจะหัวหมูคล้ายๆกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ ชอบรั่วจริงๆนะฮะ ชอบรั่วจริงๆเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ชอบรั่วอันนี้ก็ติดเลยมหาอุดอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยมหาอุดไอ้ดูใกล้ มหาอุดเลยนะครับเนี่ย ติดอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าแก้ยังไงก็แก้ไม่หายนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเป็นเพราะอะไร นะครับ รั่วดีจริงๆนะ ส่วนซีลจะเปลี่ยนเป็นซีลธรรมดานะ โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะต้องเช็คเกลียวด้วยเพราะว่านี่เกลียวมันเสียนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะรุ่น120เนี่ยหัวหมูจะเป็นอลูมิเนียม ผมเรียกแต่มีเนียมแล้วทีเนี้ย การไขของของเราเนี่ยคือไขแบบ ไขแรงเกินไปก็ไม่ได้ นะครับไขไม่แน่นไขเบาๆก็ไม่แน่นอีกทีนี้ในการไขพยายามอย่าใช้บล็อกลมยิงนะครับ พยายามอย่าใช้บล็อกลมยิงเข้ามันปัญหามันเยอะนะครับเพราะเป็นมีเนียมแล้วมันรูดง่ายนะ มันรูดง่ายมันปัญหาคือมันทำให้ เวลาเราใส่เข้าไปอ่ะตรงนี้มันจะอ้าออกสามารถทำให้เกียร์มันร่วงได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มันใช้น็อตหลักหรือเปล่าผมว่าน่าจะเป็นน็อตหลักนะที่ผมจำได้เลยเดิมๆจะเป็นน็อตหลัก ถ้าเราเอาน็อตตัวผู้ไปใส่เนี่ย ตอนเราไขออกไขเข้าน็อตเกลียวนี้จะเสียบ่อยมันเลยทำเป็นน็อตหลักมา ให้ใส่เป็นน็อตหลัก เราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับน็อตหลักมันนะครับแล้วก็ไขแค่น็อตตัวเมียออกนะ แต่ตัวนี้มันเป็นน็อตตัวเมียหมดแล้วนะครับน็อตตัวเมียหมดแล้วอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องตับ แต่นี้จะตับไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้รอยบ่งแล้วออกไม่ออกก็จะมีตับได้แค่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับให้มันช่วยพยุงกันหน่อย ข้างล่างนี้ต้องซ้อมเกลียวก่อนนะครับก่อนจะใส่ เนี่ยในน็อตหลักจะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆไดสตาร์ทเนี่ย คล้ายๆไดสตาร์ทเลยนะ เพราะว่ารถพวกเนี้ยมันมีเนียมจะเยอะจริงๆนะครับมีเนียมจะเยอะมากหัวหมูก็มีเนียมนะ อะไรอีกที่เป็นมีเนียม ก็หลักๆก็หัวหมูนี่แหละมีเนียม <laughs> พูดแล้วสับสนเองโอเค นี่ น็อตเมิดอะไรก็กองอยู่นี่แหละเดี๋ยวก็ทำความสะอาดใหม่นะครับลูกปืนตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกปืนตัวนี้ นี่มันยังใช้ได้ นะครับยังใช้ได้อยู่ รถก็เพิ่งทำไปเองนะครับรถก็เพิ่งทำไปแต่พอดีมันรั่วผมก็เลยไม่ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตามที่บอกไปไม่พอแล้วก็เงินไม่พอซื้อหรอกจริงๆมันเยอะนะฮะ เอาที่มันเสียนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยมันลำบากเงินในกระเป๋านะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ อันนี้ล้อก็เพิ่งทำไป ล้อเพิ่งทำไปผ้าเบรกเพิ่งทำใหม่อัดใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะไอ้รอบนั้น นะครับ ส่วนเครื่องนี้ เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวส่วนเครื่องนี้ก็ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะ ไอ้ตัวนี้ผมก็ทำไว้ไอ้ตัวดึงลูกสูบนะครับตัวดึงลูกสูบออก นะไอ้หัวไหนไม่มีหลุมมันดึงไม่ออกนะครับ มันจะได้ไม่ต้องลงไปมุดตีลูกขึ้นมานะฮะอันนี้ดึงปอกขึ้นได้เหมือนกันดึงปอกขึ้นได้เหมือนกัน ลูกใหม่หนึ่งลูกนะครับ ปอกใหม่ลูกใหม่แหวนใหม่นะครับแต่ลูกอื่นไม่ได้ตีออกนะครับลูกอื่นนี่ไม่ได้ เปลี่ยนปอกนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนปอก ก็ ลูกนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ลูกอื่นยังดีนะครับลูกอื่นยังดีอยู่เช็คดูแล้วลูกยังดีนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนลูกเปลี่ยนปอกเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องถ้อยเสียนะก็ต้อง เอาไปทำที่ร้านถ้อยเสีย นี่รูโบเลย นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมรอแต่ฝาสูบพอดีฝาสูบเอาไปตีเบ้าหัวฉีดใหม่ นะ ตีเบ้าหัวฉีดใหม่แล้วก็บ่งน็อตถ้อยเสียออกนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วผมก็ปิดไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งตอนก่อนจะใส่นะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะมาคุยเรื่องผ้าเบรกเบรกมือนะครับ ตัวนี้ ผมก็ลืมถามร้านอะไรว่าเขามีขายหรือเปล่านะ แต่ผมเคยเห็นลูกค้าซื้อมาให้อยู่นะ ชุดผ้าเบรกนี้ ส่วนใครที่หาไม่ได้ให้เอาไปร้านผ้าเบรกนะครับ ไปร้านผ้าเบรกให้เขาอัด แต่ว่าอย่าอัดเกิน3มิลมานะครับ ให้อัดประมาณ2มิลครึ่งนะครับ ผ้านี่นะประมาณ2มิลครึ่ง ถ้า3มิลเนี่ย ไม่งั้นเราก็ต้องลองสวมดูก่อน ไม่ได้เราก็ต้องส่งไอ้นี่ไปเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ส่งไปให้เขาล้างหน้าใหม่ ไม่งั้นก็ก่อนที่เราจะเอาไปอัดเราวัดก่อน เราบิดเกลียวให้มันสุดนะครับ แล้วก็วัดเอาตลับเมตรนี่เราวัดว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็ไปเทียบกับตัวนั้น ก็ให้มันได้ใกล้เคียงกันที่สุด แต่ถ้า3มิลมันหนาไปนะครับผมเคยอัดมาให้3มิลใส่ไม่ได้ นะลดจนเต็มที่แล้ว3มิลใส่ไม่ได้ผมก็เลยต้องเอาไปล้างให้เขาล้างมาอีก ครึ่งมิลก็เป็น 2.5 นะถึงจะใส่ได้นะครับ มันแล้วแต่จานด้วยถ้าจานมันหนาก็ต้องเอาออก แต่ถ้าจานไม่หนาเนี่ยถ้าจานบางๆหน่อยก็น่าจะไม่ต้องได้เอาออกนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็วันนี้ก็พาลูกค้าไปซื้ออะไรนะครับ เงิน เด็กก็เบาหลงเหลงเลย <laughs> เบาเลยกระเป๋าเบาเลยนะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันใหม่